เราอยู่ที่ Food HuB Home เขาคือร้านอาหารซึ่งเป็น chef's table
เชฟเทเบิลเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เปิดบริษัททัวร์มา 13 ปีครับทำอาชีพนี้ต่อเนื่องมาเลยครับ ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนอาชีพเลย
จนกระทั่งเจอโควิด
โควิดเป็นไฟบังคับ ตอนที่คิดว่าจะทำผมก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเยอะมากๆเลย
แล้วทำยังไงให้คนรู้จักอะคะ
ชวนเพื่อนก่อนครับ วันแรกเราไม่มีทางทำอะไรออกมาได้แบบดีที่สุดอยู่แล้วเพราะตอนนั้นก็ไม่มีความมั่นใจอะไรเลย
ค่ะ
จากนั้นก็ปากต่อปาก
ค่ะ
เดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ตกประมาณเดือนละ 1.5 ล้านต่อสาขา
โอ้โห สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปตาพารวยนะคะ เราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอาทิตย์เวลา บ่ายโมงครึ่ง นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะพี่เอกกี้ไม่มาติดธุระนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะวันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญพิเศษ เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกเลยค่ะ ขอต้อนรับพี่บุ๋ม ปนัดดาค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โห มาเป็นนางงามเลย
สวัสดี
พี่บุ๋มตอนเป็นนางสาวไทยปีไหนนะ
2543ค่ะ2543
2543แต่ยังสวยเหมือนเดิมดูแลตัวเองยังไงคะ
ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ เน้นความสุขทางจิตใจมากกว่าแล้วก็เน้นสิ่งดีๆที่เราได้ทำให้เพื่อคนอื่นค่ะ
อือหือ ค่ะดีจังเลยอะแล้วก็ลูกสาว
ค่ะ
น้องอันดามันได้เกรดเฉลี่ยนี่คือ 4.0 เลี้ยงยังไงเขารักเรียนขนาดเนี้ย
ต้องดูว่าความถนัดของเขาฟังพูดอ่านเขียนเขาชอบอะไรมากที่สุดไม่ได้ไปเน้นว่าเขาต้องได้เกรด4นะเพียงแต่ว่าเขาได้เกรดเท่าไหร่ก็ตามเรา
อือหือ
happy หมดแต่ขอให้เขามีความสุขและตอบกับตัวเองได้ว่าเขาทำดีที่สุดหรือยัง
ค่ะ แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าพี่บุ๋มอะ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ด้วยเราสักนิดได้ไหมเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง
ก็ เขาดูแลดีค่ะดูแลดีให้กำลังใจอาจจะเป็นเพราะโตๆกันแล้วแล้วก็ส่งกำลังใจกันแล้วก็วางแผนบั้นปลายชีวิตให้กับเราเขาบอกว่าอาชีพดาราไม่ได้อยู่ได้นานนะ
ค่ะ ค่ะ
แก่ๆจะทำอะไรเดี๋ยวเขาเตรียมแผนไว้ให้เขาไม่ได้ถามเลยนะวันนี้พี่จะลงพื้นที่อยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ค่ะ
เขาให้พี่ทำเต็มที่เลยค่ะ
โชคดีมากเลยอ่ะแล้วต้องบอกว่าพี่บุ๋มเนี่ยเป็นผู้หญิงเก่งคือเก่งทุกๆด้านแหละ
ใช่ โอ้ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพี่บุ๋มเนี่ยผลักดันเกี่ยวกับเรื่องพรบความผิดซ้ำคดีเกี่ยวกับเพศ
ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
คนที่เขาทำผิดทางเพศซ้ำแล้วเนี่ยคือหมายถึงว่าครั้งแรกเขาไม่สำนึกอ่ะ
ค่ะ
แล้วครั้งที่สองเขายังทำอีกอ่ะไม่ควรเป็นลดโทษให้เขาแล้วไง
อืม
โทษที่เราเพิ่มมากขึ้นก็คือฉีดให้ฝ่อ ฉีดให้ฝ่อ
มันจะดีเหรอคะ
ดีค่ะสำหรับพวกที่เคยข่มขืนเด็ก
โอ้ยเลิศอ่ะ ค่ะ
เข้าไปอยู่ในคุกแล้วออกมาข่มขืนใหม่เนี่ยแสดงว่าคุณไม่สำนึกแล้วคุณไม่ควรได้ใช้แล้วแหละจบแล้ว
ค่ะ แล้วมันจะมีฉีดให้ฟอร์ไหม
มีค่ะออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ yes
โอ้ยแต่ละลุ้นพี่บุ๋มเองอะนอกจากจะทำเรื่องเกี่ยวกับงานส่วนตัวแล้วดูแลลูกแล้วยังมีองค์กรทำดีอีกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะการดูแลผู้คน
ค่ะ โอ้โห เป็นงานที่หนักมากค่ะเพราะว่าโควิดมันหนักกับเราเยอะมากค่ะแล้วก็โควิดมันกลายเป็นว่า
ค่ะ
ทีมองค์กรทำดีกลายเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้ในการดูแลโควิดนะคะในการมีรถรับส่งผู้ป่วยนะคะเราส่งข้าวสารอาหารแห้งไปถึงบ้านผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ดูแลผู้ป่วยติดเตียงตามบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาเวลามาจากไหนอะพี่บุ๋ม โอ้โหทำเยอะมาก
<laughs> เป็นการใช้ 24 ชั่วโมงที่ค่อนข้างจะคุ้มมากค่ะคุ้มมากจริงๆใช่
ค่ะคุ้มมากจริงๆถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนี้นะคะจะงานรัดตัวนะคะในทุกๆวันทุกๆวินาทีแต่ว่ารายการของเราค่ะก็ยังมีความสามารถที่จะดึงตัวพี่บุ๋มมาในวันนี้ซึ่งวันนี้จะให้พี่บุ๋มเป็น chef's table นะคะเราอยู่ที่ Food Hub Home ใครจะรู้ว่านี่คือร้านอาหารแต่จริงๆแล้วเขาคือร้านอาหารซึ่งเป็น chef's table
Chef's Table เลยเหรอ
ใช่แล้ว และตอนนี้เราก็อยู่กับเชฟเต๋อค่ะ สวัสดีค่ะเชฟเต๋อโอ้โห
สวัสดีครับ
โอ้โห ย่อซะโอ้โห
ย่อ ผมต้องลงไปด้วย
เป็นนางสาวไทยต้องย่อแบบลึกๆเลย
ต้องลงตามเลย
ขอถามหน่อยนะคะชิ้นเนี้ยราคาเท่าไหร่
ประมาณ30,000กว่าบาท
โอ้โห
นี่ไงวันนี้ค่าตัวไม่ต้องพี่ขอเนื้อกลับ
ชิ้นเนี้ยที่กลับ
พอละพี่พอใจละ
ได้ไหมคะพี่บุ๋มอยากได้
ถามผมคนดีอย่างพี่บุ๋มเนี่ยเอาไปเลยครับ
โอ้ยใจดีด้วยอ่ะ
งั้นขออยู่ร้านนี้ดีกว่า
ซึ่งต้องบอกว่าเชฟเต๋อเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นเชฟเป็น private guide มาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเปิดบริษัททัวร์มา13ปีครับทำอาชีพนี้ต่อเนื่องมาเลยครับไม่เคยคิดจะเปลี่ยนอาชีพเลย
จนกระทั่งเจอโควิด
โควิดเป็นไฟบังคับ
ไกด์แล้วมาเปลี่ยนเป็นเชฟมันเปลี่ยนได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิมันคนละทางกันเลยอ่ะ
มันไม่ใช่ว่าทุกคนจู่ๆ <laughs> มาทานข้าวของผมครับอย่างเงี้ย
จริง
ตอนที่ผมทำบริษัททัวร์ครับผมจัดเป็น private tour ก็เลยมีโอกาสได้ไปกินอาหารดีๆค่อนข้างเยอะก็เลยรู้ว่าเนื้อที่ไหนอร่อยหรือไปเมืองเนี้ยของญี่ปุ่นต้องกินอะไรแล้วของดีๆเขาเอามาปรุงให้เสิร์ฟเป็นยังไงก็เลยมีโน้ตฮาวตรงนั้นติดตัวมา
ค่ะ
แต่ก็รู้ว่าของอร่อยอ่ะใช่แต่ก็ใช่ว่าทุกคนพอรู้ว่า
ค่ะ จะมาทำเองอะเนาะค่ะ
ทำให้อร่อยมันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
ตอนที่คิดว่าจะทำผมก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเยอะมากๆเลยครับต้องอ่าน textbook แบบเป็นร้อยๆเล่มอะครับจากที่ไม่มีเลยก็ต้องซื้อมาเติมเต็มตัวครับต้องเริ่มจากสิ่งที่เราคิดว่าเรามีความรู้ได้ด้านนั้นแล้วเราชอบกับมันผมชอบทานสเต็กมากเลยก็เลยไปซื้อเนื้อก้อนหนึ่งจากออสเตรเลียมาเป็นวากิวออสเตรเลียที่มันอร่อยมากเลยอ่ะคือ
โอ้โห ค่ะ
อืม
สเต็กเขาแค่ย่างไฟมาเฉยๆแล้วโรยเกลือคือถ้าจะมาเสิร์ฟแบบหั่นเป็นสเต็กอ่ะ
อืม
ชิ้นนึงอ่ะกว่าจะทานอิ่มอ่ะต้องขายแบบหูแบบ 2-3,000 บาทอ่ะ
อืม
แล้วเราแบบ no name ใครจะมากินของเราอะไรเงี้ยครับไม่เคยเลยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นเราจะเอา
เออเออ
ingredient เนี่ยจากเนื้อสเต็กเนื้อวัวที่เรามีเนี่ยมาทำไงให้มันแบบอร่อยในราคาที่แบบ
ค่ะ
เข้าถึงได้
อือหือ
อืม
ก็เลยลองจัดเป็นแทนที่จะเสิร์ฟเนื้อชิ้นใหญ่อะก็มาซอยออกมาเป็น ingredient อื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยวัตถุดิบอื่นๆนะครับขายในราคา6คอร์สละ
อืม
ค่ะ
950 บาท
แล้วทำยังไงให้คนรู้จักอะคะเพราะเริ่มแรกเลยอะ
อืม
แรกแรกเลยนี่ก็ชวนเพื่อนก่อนครับเพราะว่า
ค่ะเอาคนรู้จักก่อน
ตอนที่เรา วันแรกอะเราไม่มีทางทำอะไรออกมาได้แบบดีที่สุดอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็
ให้เพื่อนมาติชม
ให้เพื่อนมาติชมเพราะตอนนั้นก็ไม่มีความมั่นใจอะไรเลย
จากนั้นก็ปากต่อปาก
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ปากต่อปาก
แล้วก็ปังมากตอนนี้คือแบบคิวต้องจองข้ามหลายๆเดือนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ห้ามหลายเดือนเลยอ่ะเอางี้ถามแบบตรงๆได้ไหมเดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้โห <laughs> รายได้
เออเผื่อดิฉันเราเผื่อการเป็นวิ่งงานอย่างพวกเราสองคนเนี่ย
อยากรู้อยากรู้ จะได้อยู่กับพี่นะ
ตกประมาณเดือนละ1.5 ล้านต่อสาขา
โอ้โห ขอมาเป็นลูกศิษย์ได้ไหมคะ ตายแล้วอ่ะเลิศอ่ะ
แต่ก่อนที่ย่าจะขอเป็นลูกศิษย์ฉันขอไปแล้ว
ก็วันนี้พี่ปู่ไม่ได้เป็นลูกศิษย์แน่ๆ
อ๋อ
แน่นอน
เลยแน่ๆเลย
โอเคเดี๋ยวต้องมาลอง
แน่นอน
เอาอย่างนี้
test กันดูก่อน
เรามีเคล็ดลับแน่นอนเราจะต้องมาล้วงลึกเคล็ดลับจากคุณเต๋อซึ่งไม่รู้จะให้หรือเปล่าแต่เราจะเอา กลับมาอยู่กับรายการซุปตาพารวยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เคล็ดลับความปังนะคะของร้าน Food HuB Home ซึ่งต้องถามคุณเต๋อนิดนึงว่า Chef Table อ่ะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
อืม
Chef's Table คือการมากินอาหารที่บ้านเชฟโดยเชฟจะรังสรรค์เมนูที่ดีที่สุดมาเสิร์ฟให้ลูกค้าทานโดยลูกค้าไม่ต้องเลือกเมนูแต่เชฟจัดการให้
อืม ค่ะ น
อ
ครับ
ี่
ื
ว่าอร่อยแน่นอน
ม แต่ตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นไกด์ใช่ไหมพอเป็นไกด์เสร็จก็มาเป็นเชฟต่อ
ค่ะ
ครับ
ผลกระทบจากโควิดก็หนักหนาอยู่
หนักครับถ้าบริษัททัวร์ก็คือปิดไปเลย
อืม
<laughs>
ค่ะ
อืม
ยาวนานแต่ว่าผมยัง keep ลูกน้องไว้ก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาจ่ายเงินเดือนทุกเดือนทุกเดือน
อืม
พอมาทำ Chef's Table เนี่ยก็มีโดนปิดไปหลายรอบเหมือนกันที่เขาให้ล็อกดาวน์
อืมอืม
ค่ะ
อันนั้นก็ กระทบตรงที่ว่าตอนแรกๆอะเราทำคนเดียว
ค่ะ
แล้วเราก็แบบเออปิดก็ไม่เป็นไรเรา
อืม
พออยู่ได้แต่พอเรามีลูกน้องให้ต้องดูแลครับ
อือฮึ ค่ะ
ที่ร้านอาหารน่ะพอโดนล็อกดาวน์ทีนึงอ่ะผมก็
อืม
เขาอยู่เจอหน้ากันทุกวันทุกเช้าครับก็เลยต้อง keep
อืมทิ้งไม่ได้
ใช่เพราะตรงเนี้ยคือบ้านที่ผมอยู่มาตั้งแต่เกิดนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
พนักงานทุกคนที่มาช่วยผมก็ต้องเจอหน้ากันทุกเช้า
อืม
โอ
หนีไปไหนไม่ได้
อืม
้
ก็เลย ค่อนข้าง
ก็ดูแลกันเหมือนครอบครัว
ประมาณนั้นครับ
ลูกค้ากลุ่มแรกที่กล้าควักตังค์ <laughs> มานั่งจ่ายแบบกินบนโต๊ะแล้ว ใคร
เพื่อนๆที่เรารู้จักกันก่อนเนี่ยครับ
อ่
ค่ะ
ก็ต้องกลุ่มนั้นก่อนเลยเพราะ
า
คนนอกเราคงยังไม่กล้าจะชวนใครมากินเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราทำออกไปเนี่ยมันอร่อยไหมกินได้ไหมคนจะชอบไหม
อืม ค่ะ แล้วเพื่อนว่าไงคะ
เพื่อนก็ ส่วนใหญ่จะให้กำลังใจติเราก็เอามาปรับครับชมเรา
อ่า
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจเล็กๆให้เราแบบเออเรามาถูกทางนะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราไม่เห็นหรอกว่าปลายทางเรามาได้ไกลขนาดไหนมันก็ต้องแบบเหมือนมีไฟดวงเล็กๆค่อยๆส่องไปให้ดู
แล้วมันขยายออกไปสู่คนนอกได้ยังไงปากต่อปากหรือว่าเราลงโปรโมทอะคะ
ครับ พอกลุ่มเพื่อนเนี่ยเขาก็มากินซ้ำมากินซ้ำเพราะว่าเออเราขายถูกแล้ววัตถุดิบเราดีจริงกลับมากินแล้วเขาก็อยากจะชวนเพื่อนของเพื่อนชวนลูกค้าชวนเจ้านายบางทีก็มาโดยแบบ
ค่ะ ค่ะ
มาฉลองกันก็เลยกลายเป็นวงถัดไปแล้วก็เขาบอกปากต่อปากกันออกไปเรื่อยๆ
แล้วเมนูที่คัดสรรมาเนี่ยทำไมถึงเน้นเป็นเนื้อซะส่วนใหญ่
ทางผมอะมีความชอบทานเนื้อมากๆเป็น
อือฮึ
นะคะ
ส่วนตัวแล้วก็มีความรู้ทางด้านเนื้อค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมเวลาผมทำบริษัททัวร์เนี่ยก็ต้องมีเรื่องเล่า
ค่ะ ค่ะ
story ถามอะไรมาต้องตอบได้หมดนะครับ
อือฮึ
ค่ะแล้วคนไม่กินเนื้อเนี่ยเวลาเขามากินอย่างอื่นได้ไหม
เออนั่นน่ะสิ
ผมมีคอร์สซีฟู้ด
ค่ะ
สำหรับ non beef
ดังนั้นการเริ่มต้นทำร้านเนาะต้นทุนเยอะไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้น ไม่เหลือตังค์แล้วครับ <laughs> เพราะว่าเงินที่ทำบริษัททัวร์มาก็ยังอยู่ในบริษัททัวร์คีย์ไว้จ่ายลูกน้องมันกระทันหันมากๆครับก็เลยแบบแทบจะไม่เหลือเงินติดตัวเลยที่เป็นส่วนตัว
ใช่ไหมเพราะคุณต้องเปลี่ยนจากบ้านเนาะจาก
อืมใช่
บ้านมาเป็นร้านอย่างเงี้ย
คิดแค่ว่ามันต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างแต่ก่อนมันก็ไม่ใช่อย่างนี้ครับไม่ได้ปู
ค่ะ
paper ไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีเคาน์เตอร์ตรงนี้ผมเริ่มจาก
อือฮึ
โต๊ะบริษัททัวร์เนี่ยครับตัวนี้ก็ตัวนี้แล้วก็เอาไปซื้อเตาแก๊สปิกนิกมาอันนึง
ค่ะ ค่ะ
กระทะที่บ้านไหนๆก็คงมีอยู่แล้ว
ค่ะ
วัตถุดิบอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็คงมีเอาจากที่มีเลยอะครับ
ถ้าหลายคนที่ดูรายการอยู่ตอนนี้แล้วไม่มีฝีมือการทำอาหารแต่ใจอยากเป็น chef's table
อื ม
บอกเขาหน่อยสิเขาควรไปเริ่มต้นยังไง
ผมว่าสิ่งที่ต้องเริ่มเลยต้องมี2อย่างหนึ่งคือต้องมี passion ก่อนว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้จริงๆว่าเราอยู่กับมันได้เพราะมันจะ เป็นอะไรที่ใช้เวลานานมากๆเลยในการที่เราต้องคลุกคลีอยู่กับมันอย่างที่สองคือเราต้องหาความรู้ครับมันเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหมดอ่ะเราต้องสามารถ
ค่ะ
control ตัวเราเองได้ให้เราแบบพยายามขวนขวายหาความรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
การจัดคอร์สที่เสิร์ฟเนี่ยบนโต๊ะอาหารเนี่ยมีกี่คอร์ส
คอร์สที่เสริมนะปัจจุบันนี้เป็นชื่อคอร์สว่า Japan Concept Winter and Spring
อือฮึ
ก็คือผมเอาไอเดียในการคิดคอร์สนี้มาจากว่าตอนผมทำบริษัททัวร์ผมอยู่ญี่ปุ่นประมาณปีละ200วันนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยแบบ เห็นคลุกคลีมาค่อนข้างเยอะอยู่นานกว่าที่บ้านอีกครับญี่ปุ่นเขาจะมีของดีประจำฤดูกาล
ค่ะ
ซึ่งคอร์สที่ผมเสิร์ฟคอร์สเนี่ยเสิร์ฟตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนาเป็นช่วงฤดูหนาวจนถึงฤดูใบไม้ผลิหมดพอดี
อืม
ก็เลยเอาเมนูที่ดีๆของญี่ปุ่นนะครับเอามาอิงเป็นไอเดียในการคิด
คอร์สคุณก็จะเปลี่ยนทุกๆ6เดือน
ใช่ครับ
ค่ะ
เห็นเขาบอกเปิดสาขาด้วยนะ
เหรอคะตอนนี้เปิดสาขาที่ไหนคะ
ครับ ตอนนี้มี4ร้านครับก็มีร้านที่บ้านเป็นร้านแรกแล้วก็ไปเปิดร้านสเต็กเฮาส์
ค่ะ ค่ะ
PT Steakhouse อยู่ที่โรงแรมเมดประตูน้ำแล้วก็มีร้านทงคัตสึคาเฟ่ขายแบบทงคัตสึจากเมืองมัตสึโมโตะแล้วก็ร้านใหม่ตรงไอคอนสยาม
ค่ะ โอ้โห
ที่เป็น Food Hub Icon
แบ่งร่างยังไงคะเนี่ย
เราต้องบริหารจัดการครับ <laughs> ก็
ก็ต้องบริหารคนเนาะ
ใช่บริหารคน
อืม
เนี่ยแล้วต่อไปคอร์สต่อไปคอนเซปต์คืออะไรคะ
ต้องบอก คอนเซปต์จากทั่วโลกแล้วเพราะเนื่องจากว่าเรามีเชฟหลายๆหลายๆคนมารวมอยู่ที่ร้านแล้วแต่ละคนก็มีความถนัดที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยอยากจะรวมจุดเด่นของแต่ละชาติเข้ามาเป็นเมนูที่เราอยากจะ present ออกไป
คืออาจจะเป็นว่าในคอร์สนึงอาจจะมีเมนูที่ออกฝรั่งหน่อยญี่ปุ่นมาอะไรอย่างนี้ไหม
ตอนนี้ผมคิดถึงอินเดียจีนอาหรับอุซเบกิสถานก็มีครับที่เล็งๆไว้
อืม ค่ะ ถ้ามันโควิดซาซาจะกลับไปทำทัวร์อีกไหมคะ
ตอนนี้ก็เริ่มกลับไปทำทัวร์เหมือนกันครับเดี๋ยวปลายเดือนนี้จะไปสวิต
อ๋อเหรอคะ
พนักงานเขายังอยู่ไง
เซอร์แลนด์ละ พนักงานยังอยู่ใช่
อืม
เดี๋ยววันนี้จะสอนพี่บุ๋มทำเมนูข้าวผัดมันเนื้อคาโกชิมะนะครับเป็นเมนูอันดับหนึ่งของที่ร้านเลย
เฮ้ย
อันนี้เป็นเนื้อคาโกชิมะเกรด A5 เป็นเนื้อที่ชนะเลิศวากิวโอลิมปิกนี่คือเนื้อที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นในตอนนี้
นี่
เดี๋ยวจะสอนย่างให้มันแบบออกมาแบบอร่อยที่สุด
เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวสำหรับการย่างเนื้อนะคือถ้าย่างสุกเกินไปความอร่อยของเนื้อก็จะหายถ้าดิบเกินไปบางคนก็อาจจะไม่ชอบค่ะ
ก่อนที่เราจะใช้เขาอะจะเห็นว่าเขาไม่แข็งมันต้องอยู่ในอุณหภูมิที่แบบอุณหภูมิปกติอะคือถ้ามันแข็งมาแล้วเรามาลงกระทะเนี่ยข้างในเขาอาจจะยังไม่สุกถ้าสมมติว่าเนื้อยังไม่ได้ซับเนื้อเปียกครับต้องซับก่อน
คือถ้าออกมาจากตู้เย็นเนาะแล้วก็ละลายมาเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ในเนื้อใช่ไหมคะ
ให้เขาแห้งนิดนึง ใช่ครับเราต้องเปิดไฟแรงย่างให้กระทะเขาควันขึ้นนะครับที่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าการที่จะทำให้เนื้อของเขาอร่อยอะเขาอร่อยตรงไขมันกับตัวเนื้อ
อือฮะ ค่ะ อ่า
เราต้องเสียเขา
เดี๋ยว
วางลงไปต้องได้ยินเสียงฉี่อย่างนี้แปลว่ากระทะมีความร้อนพอ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะกลับด้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
จุดที่เราจะกลับคือจุดที่เกิดครัสขึ้นบนตัวเนื้อครับจะเห็นว่า
อ่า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 
เนื้อของเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลจะไม่ใช่
อ๋อ
สีดำครัสคือโปรตีนของเขาโดนความร้อนสูงแล้วเขาจะรัดตัวเป็นความกรอบ
โอ้ยเนี่ยกลับด้านนะกำลังดูแบบสีน้ำตาล สีน้ำตาลเป็นตารางตารางอ่ะให้เนื้อเขาดูเป็นตารางตารางขึ้นมานะคุณผู้ชม
จะเห็นว่าผมหรี่ไฟแล้วเพราะว่าอันนี้เป็นไฟอ่อนแล้วตอนนี้เราจะทำให้เขามีความร้อนเข้าไปถึงด้านในเราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแรงแล้ว
พวกแม่นไหมบอก
แค่ ไม่ครับอันนี้
<laughs> ไม่ไหมเอาแบบไม่ไหมหรือไม่ไหม
ไม่ต้องไหม้ เป็นไงได้ได้
<laughs> เฮ้ยเป็นคนแรกที่ตอบได้อ่ะเวลาเล่นมุกเนี้ย
อันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ครับ ข้างในเนี่ยก็จะยังมีเดียมแรพอดี
โอ้ เอ้ยอะ
จะเห็นว่า ไขมันถึงของเขาที่เขามีอยู่ด้านนอกถ้ามันโดนความร้อนแล้วจะละลายไปพอสมควรแล้วข้างในจะเป็นสีแดง
ค่ะ เออเออเออ
พี่บุ๋มต้องย่างให้ด้านนอกขึ้นครัส
อ่าฮะ
ด้านในไขมันละลาย
โอเค
ไม่งั้นเหมือนเรากินเนื้อดิบอะครับพี่บุ๋มต้องเริ่มตั้งแต่เปิดไฟแล้วก็ย่างออกมาให้ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
พี่บุ๋มพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ลุยเลยครับพี่ สักพักเราจะได้กลิ่นหอมของมัน ของตัวเนื้อคาโกชิมะเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะมากๆเลย
นี
ได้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 เอ้ยได้ได้
่โอ้ย โอ้ยไม่เสียชื่อคนชอบกินเนื้อ
แล้วก็พักเนื้อเอาไว้ในกระทะประมาณรวมทุกทั้ง4ด้านให้ได้นาทีหนึ่งเพื่อให้ความร้อนเขาค่อยๆเข้าไป ต้องลุ้นแล้วว่ามีเดียมแรหรือว่าข้างใน
ไอ้เชี่ย
อ๋อสวยสวย
สวย ได้แล้ว
หลังจากย่างเนื้อเสร็จเราก็ต้องมาตกแต่งลงจานเพื่อให้สวยงามน่ารับประทานนะครับไข่ดองอ่ะแบบเป็นพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ด้านบนแล้วก็มีป่าอยู่รอบๆเห็นไหมเป็นสาหร่ายแล้วก็เดี๋ยวจะทำหิมะตกให้ดูนะครับ
ค่ะ อือหือ โอเคหิมะตกมันทำจากอะไรคะหิมะ
อันนี้เป็นมันเนื้อคาโกชิมะครับเอามาขึ้นรูปใหม่ให้เป็นก้อนเขาจะละลายเร็วมากๆเลยจะเห็นว่าละลายหายไปหมดแล้วตรงที่โดนข้าวนะครับ
มันเนื้อ เออจริงด้วย
แล้วพอตักทาน
มันละลายได้ด้วย
อีกนะฟินมาก
มันจะหอมมันเนื้อใช่ไหม
ใช่ตักไข่ต้องตักดีให้น้ำออกหมดนะครับเดี๋ยวไข่แตก เปิดให้มันหันทางเดียวกันนะครับให้มันเอียงไปทางเดียวกันประมาณนั้นให้เห็นลายสีแดงก็จะสวยงาม ขูดไปด้านนู้น ย่างเนื้ออาจจะเห็นว่าพี่บุ๋มผ่านภารกิจแบบง่ายดายเลยนะเดี๋ยวผมมีอีกเนื้อหนึ่งให้ลองย่างนะอันนี้จะเป็นอีก step หนึ่งที่ยากขึ้นมาหน่อยคือการย่าง scallop นะครับ
อันนี้คือที่ขูดเยอะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะเพราะชอบกิน
เป็นโฮตาเตะ ชอบ <laughs> จะเห็นว่ามันละลายแล้วแค่โดนอุณหภูมิเราก็ละลายแล้วก็เดี๋ยวเมนูนี้จะย่างยากขึ้นมาอีกชื่อเมนูว่าโฮตาเตะจากะเวลาย่างนะคล้ายๆกับเนื้อเช่นกันต้องย่างให้ medium rare นิดนึง ไฟร้อนจนกว่าควันจะขึ้น
เอาหอยก่อนหรือน้ำมันก่อน
น้ำมันก่อน อย่าหนามากพอแล้วก็เกลี่ยเดี๋ยวรอให้น้ำมันโดนความร้อนของกระทะเข้าไปตัวเดี๋ยวน้ำมันจะควันขึ้นครับแล้วพี่ก็หรี่เป็นไฟกลางแล้วค่อยเอาหอยลง เดี๋ยวดูนะว่าพี่บุ๋มจะรอดไหมอันนี้เป็นไฟอ่อนครับพี่ หมุนขึ้นอีกนิดนึง
นั่นเลยสิ
เบาเบามือกับมันนิดนึงครับพี่
โอเคประมาณนี้
ได้ละ กดให้เขา contact กับกระทะนิดนึง กดด้านบนนะครับอย่าเพิ่งดึงขึ้นมาถ้าดึงจะติดกดเบาๆเบาๆเลยนะแค่แบบรู้สึกว่าหอยโดนกระทะพอละ ถ้ากดแน่นเกินมันจะติดกระทะแล้วพลิกไม่ได้สังเกตว่าข้างๆจะเริ่มเห็นขอบมันขึ้นมาเป็นแบบ สีน้ำตาลอ่อนๆพี่พลิกได้เลย ดึงขึ้นไหมครับ นี่สวยงามสวยงาม
โอ้ยถ้าเข้าใจขั้นตอนไม่ยาก
ใช่ใช่มันต้องเข้าใจอันนี้เขาเรียกว่า sear เฉยๆเดี๋ยวเราต้อง basting เป็นเทคนิคการปรุงอาหารฝรั่งเศสโดยการใส่เนยลงไปแล้วก็เกลี่ยให้โดนความร้อนให้ทั่วครับ
อ่า
ต้องรีบเกลี่ยแล้วเดี๋ยวเนยไหม้เดี๋ยวดูว่าจะ basting ออกมาแล้วสวยงามหรือเปล่านะครับราดเลยครับต้องราดให้รู้สึกมันฟูฟูที่หอยอะครับ
อุ้ยหอมเนย เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าของใครจะเป็นยังไง <laughs> เข้าไปอีก โอ้ย
ก็ ทำให้ดูแค่นี้นะครับพี่
โอเคให้เราลองดูเองใช่ไหมว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ
ใช่ครับ
มา
โอ้นี่ mirror เกรด A เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำออกมาได้เหมือนกันเป๊ะเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อ
แล้วให้ลองพี่ธัญญาลองถามเลยว่าอันไหนของเชฟอันไหนของพี่ รวยหรือไม่รวย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
โอ้โห เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เก่งมากเลยอะพี่บุ๋ม
แยกออกไหมว่าจานไหนเป็นจานไหน
ไม่ออกเลยค่ะหน้าตาเหมือนกันมาก
จริงมาก บอกแล้วก๊อปปี้เกรด A เมนูแรกของเรานะคะเป็นข้าวผัดมันเนื้อที่เราใช้ เนื้ออย่างดีนะคะแล้วก็มีไข่ดองอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็ขอโทษนะคะเหมือนภูเขาไฟฟูจินะคะ
ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้โห
mirror
ลีลาการแบบว่า present นี่ก็คือได้เลยอะ
ได้เลยเป๊ะ
มิลเลอร์เกรดเอ
ค่ะ
พี่ยาดูออกไหมครับว่าอันไหนของพี่บุ๋ม
เดี๋ยวนะเอาอย่างนี้ แค่เดานะ ของพี่บุ๋มอันนี้ จริงเหรอ
เก่งเก่งมาก
ใช่ใช่
ว้าว เหมือนกันมากเลย
อันนี้ล่ะ อันนี้ยากกว่า
มันก็ไม่ต่างกันอีกอ่ะอ่ะพี่บุ๋มอันนี้
เฮ้ย
เก่ง
ถูกจริงๆถูกจริงๆ
โอ๊ย อ่ะต้องชิมของพี่บุ๋มนะ
เป็นเนื้อคาโกชิมะเกรด A5 จากจังหวัดคาโกชิมะนะครับเป็นวากิวที่ชนะเลิศวากิวโอลิมปิก เวลาเคี้ยวอ่ะมันที่แทรกอยู่ในเนื้อจะหอมขึ้นจมูกโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ไม่ได้ปรุงอะไรมันเลย
นุ่มมากอะค่ะ เนื้อนุ่มมากจริงๆเลยอะสรุปภารกิจนี้รวยหรือไม่รวยคะ
รวยแน่นอนนะครับ
เย้ อย่างเงี้ยค่ะคุณเต๋อฝากหน่อยไหมว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทานมาชิมฝีไม้ลายมือคุณเต๋อเนี่ยต้องมายังไงที่ไหนยังไงคะ
เข้าไปที่เพจ Facebook นะครับมีชื่อเพจ
ค่ะ
Facebook Food HuB Home Chef Table
ค่ะ
แล้วก็จะมีลิงก์สำหรับจองอยู่ที่หน้าเพจ
พี่ผมรู้สึกไงบ้างวันนี้ได้มาเป็น chef's table เนี่ย
คือ มันมีความละเอียดอ่อน
ค่ะ
มันมีรายละเอียดมากเลยค่ะแล้วก็ในเรื่องของที่ตกแต่งกว่าจะได้อันเนี้ยเราถึงรู้ไงว่ากองทัพข้างหลังของเขาอ่ะ12คนนี่ไม่ธรรมดา
โอ้สุดยอดค่ะ
ดังนั้นนิยามของ chef's table ที่แท้จริงคืออะไร
คือการที่เชฟเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวส่งต่อให้ลูกค้าได้ทานสิ่งที่ดีที่สุดที่เชฟต้องการจะสื่อสารออกไปครับ
นี่คือศิลปะแบบหนึ่งเหมือนกันเนาะ
เป็นศิลปะแบบหนึ่ง
ใช่
ใช่ครับ
มีอะไรจะฝากคุณผู้ชมหน่อยไหมคะ เอาผลงานหนูน้อยหนูน้อยมีผลงานอะไรบ้างคะ
เป็นดาราหน้าใหม่อะนะคะใช่ก็จะเป็นแบบงานพิธีกรนะคะรายการตกมันบันเทิงดราม่าวันนี้นะคะแล้วก็จะมีรายการวิทยุ
เด็กเด็กใหม่ในวงการบันเทิง ค่ะ
ห้องรับแขกด้วยนะคะจากนั้นก็งานจะเป็นองค์กรทำดีเป็นหลัก
ค่ะ
หลังๆก็จะเป็นงานการกุศลซะส่วนใหญ่ที่หลายคนจะเห็นงานช่วยสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำงานตรงนี้กันแล้วก็ส่วนงานอื่นๆงานสอนหนังสืองานอะไรก็ยังทำอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหเป็นผู้หญิงที่ขยันมากจริงๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยพี่บุ๋มที่ให้เกียรติมารายการนะคะ
ค่ะ ยินดี ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเต๋อด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณธัญญ่าครับ
คะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากที่จะทำอาชีพอะไร สามารถที่จะ inbox มาที่รายการเราได้นะคะ สามารถเจอกันทุกวันอาทิตย์เวลา บ่ายโมงครึ่ง ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะคะ สามารถติดตามชมรายการซุปตาพารวยย้อนหลังได้ที่ Facebook นะคะ ซุปตาพารวย แล้วก็ช่อง YouTube Nueksanook Channel ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้เรา 3 คนก็ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่บุ๋มจะชิม เอ้าไม่ชิมของตัวเองเหรอคะ
ก็อยากรู้ฝีมือเขาเป็นไงไง
โถ
แต่คุณธัญญาคุณต้องลอง
ค่ะ ได้แค่จะลอง
อันเนี้ย ของนำจากฮอกไกโดเลยนะ
โอ้โห
มาไกลนะ
เดี๋ยวจัดเลยที่งั้นที่จะเอาเมนูของพี่บุ๋มนะ พี่บุ๋มของเชฟ
เอ้ยเออ
แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะคะ สวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดี
ค่
ครับสวัสดีครั
ค่ะ
ะ
บ
พี่บุ๋มจะเอาไปทำให้ลูกสาวทานไหมคะ
ไม่พามากินเลยง่ายกว่า
ใช้เซนส์ล้วนๆค่ะ
แสดงว่า เป็นแรง
เซนแรงมากดังนั้นไม่น่าละ
ค่ะ
<laughs>